มาต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าพี่โอให้พี่โอทายนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมค่ะพี่โอว่าควายตัวหนึ่งเนี่ยมูลค่าสูงสุดจะได้เท่าไหร่ ที่เวลาเขาซื้อขายกันนะ
ก็ได้ยินว่าบางตัวก็เป็นล้าน
จริงค่ะแล้วไม่ใช่แค่หลักเดียวนะคะเขาบอกว่าบางตัวที่เป็นพญาควายนะคะมูลค่าสูงถึงประมาณ 60-70 ล้านบาท
โอ้โฮ
แพงกว่ารถสปอร์ตอ่ะ
เออ
ใช่แล้วก็แบบว่าคือเขามีอัตลักษณ์แบบเอกลักษณ์ที่ดีด้วยนะคะบอกเลยงานนี้นะภาพที่จะพาคุณผู้ชมไปชมนี้นะจะพาไปชมการประกวดควายกันดีกว่าค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าจัดกันที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะได้มีการจัดประกวดควายงามนะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะมีควายเนี่ยจากทั่วประเทศค่ะเดินทางมาร่วมงานนี้เลยแต่ละตัวคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นะคะมาประกวดในงานนี้คือราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า1ล้านบาทนะ
ค่ะ
และที่เราเห็นนะปกติถ้าเราขับรถไปตามต่างจังหวัดเราจะเห็นควายคือไม่ใช่ควายลักษณะนั้นนะคะควายเนี่ยที่เขาจะมาประกวดเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่โดดเด่นแล้วก็สง่างามค่ะหลังต้องตรงความยาวหลังต้องได้ข้อเท้าของควายต้องสวย
ค่ะ อืม ค่ะ สวยยังไงต้องแน่นอย่างงี้เหรอ
คือต้องสวยต้องได้รูปนะคะบอกเลยว่าควายเหล่านี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่ดีมากๆพอๆกับเลี้ยงลูกเลย
ค่ะ โอ้โฮก็ดูผิว
บางคนประคบประงมรักนะคะ
ค่ะ
บางคนแบบ เลี้ยงควายก็เพิ่มมูลค่าได้เหมือนกันนะคะได้ยินราคาเลี้ยงเขาบอกยิ่งเลี้ยงมูลค่ายิ่งได้ด้วยนะคะแล้วก็ควายนี่ก็ดูแลง่ายเนาะบางคนก็แบบเลี้ยงคืวายดีกว่าไม่ต้องมีลูก
อ ม อาหารไม่ต้องไปหาเยอะเออหญ้าแถวนั้นแหละให้กินไป
จริงค่ะคือบรรยากาศในการประกวดครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากแล้วก็สูสีกันนะคะบางตัวเนี่ยคือมาจากพ่อพันธุ์เดียวกันแล้วก็มาลงแข่งลูกของพ่อพันธุ์เนี่ยก็มาลงแข่งกันนะคะเพื่อจะหาแชมป์ชนะเลิศนั่นเองในแต่ละประเภทค่ะแล้วก็มีประเภท
ค่ะ
Champ of the Champ นะคะมี Grand Champion ค่ะที่ดีที่สุดเลยนี่คือสุดยอดควายนะคะอันนี้เป็นรางวัลรองๆนั่นเองนะคะโดยพิธีประกวดนี่นะคะกรรมการเนี่ยก็จะเดินไปตีก้นค่ะ
อืม
ถ้าตีก้นตัวไหนตัวนั้นก็คือผู้ชนะนั่นเองนะคะซึ่งผู้ที่ชืนะเลิศครั้งนี้ก็คือบิ๊กบุรีรัมย์ค่ะจากทวีรัตน์ฟาร์มนะคะ
อ ม ค่ะ
ควายงามเมืองนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นั่นเองค่ะงานนี้นะมีคนบอกเลยว่าหลังจากการประกวดเสร็จปั๊บมีคนมาขอซื้อในงานเลย
อื้อฮื
ให้มูลค่ากันไปจ้ะ10
อ
ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ไม่ธรรมดา
โอ้โฮ ค่ะ
นี่เขาก็ประกวดเห็นไหมลักษณะแต่ควายเขาสวยจริงๆนะผิวพรรณเขาเขวอะไรดูดี
ใช่ผิวพรรณโอ้โฮดูขนสิ
โอ้ยดูข้อเท้า
สวยมากเงางามสลวยผมดิฉันยังไม่ได้อย่างขนเขาเลย
โอ้ยตายแล้วต้องถามว่าเขาบำรุงอะไรน้ำมันงาหรือเปล่าแต่ผิวพร่รณอะไรเขาดีจริงๆนะคะ
นั่นสิ ใช <chuckles> ค่ะ <laughs>
<laughs> ซึ่งงานนี้ค่ะเราก็มีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพูดถึงการจัดงานครั้งนี้กันหน่อยไปฟังท่านผู้ว่าพูดกันหน่อยค่ะ
ทางชมรมเองนะครับก็ได้ช่วยกันที่จะพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยให้ดีขึ้นนะครับโดยการดูแลโดยการบำรุงรักษาโดยการจัดกิจกรรมนะครับถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าควายไทยของเราเองเนี่ยไม่ใช่จะเป็นสายพันธุ์ที่จะมีรูปร่างเล็กหรือว่าแค่แก่นนะครับวันนี้ได้มีนำเอาควายมาจากทั่วประเทศท่านจะเห็นว่าควายนั้น สามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นควายในระดับใหญ่ได้ไม่ได้เป็นควายที่เราเอามาใช้กินเนื้อแต่ว่าเป็นควายที่เราจะมาดูเรื่องของความสวยงามความที่มีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์นะครับมีเขามีตัว ร่างกายมีสีสันที่สวยงามซึ่ง จะ ทำให้พี่น้องเกษตรกรที่คอยดูแลรักษาเนี่ย มีรายได้มากขึ้นมากกว่าการที่เราจะนำควายไป ทำประโยชน์อย่างอื่นมากขึ้นนะครับ
รุ่นที่ประกวดก็มี 11 รุ่น มีรุ่นควายเผือก ควายเผือกก็รุ่นฟันน้ำนม เพศเมียฟันน้ำนม เพศผู้ฟันน้ำนม แล้วก็เพศผู้ รุ่นฟันแท้ 1-3 คู่ เพศเมียฟันแท้ 1-3 คู่ ส่วนควายดำนะครับก็เป็นไฮไลท์ครั้งแรกของประเทศไทยครับที่จัด ประกวด รุ่นจิ๋วก็คือรุ่นอายุไม่เกิน 18 เดือน ทั้งเพศผู้เพศเมียครับแล้วก็ฟันน้ำนม อายุเกิน 18 เดือนก็ครั้งแรกของประเทศไทย หลังจากนั้นก็รุ่นกลางก็ฟันแท้ 1-2 คู่ รุ่นใหญ่ก็คือ ฟันแท้ 3 คู่นะครับเฉพาะเพศผู้ครับ งานของเรานะครับ ประกอบกับเราประกวดควายงานนะครับปกติควายเนี่ยจะต้องงามด้วยสวยด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำงานได้ด้วยนะครับไม่ใช่สวยอย่างเดียวต้องทำงานได้ไถนาได้อะไรได้ใส่เกวียนได้นะครับ
ค่ะ อื้อฮือ
ค่ะ ถ้าใครไปนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีไงนี่ภาพที่เห็นอยู่นี้ฝากแวะกินอาหารสักนิดหนึ่งมี
ค่ะ
ร้านแนะนำค่ะไปชิมทุเรียนลาเต้ที่ร้าน 123 Home Cafe นะคะใครสายทุเรียนคือห้ามพลาดต้องไปลองลิ้มชิมรสกันนอกจากทุเรียนนี่นะคะจะบอกเลยว่าที่ทุเรียนปราจีนเนี่ยถือว่าเป็นทุเรียนที่แพงและดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งเลยใครที่เป็นสายคาเฟ่คือร้านนี้ห้ามพลาดนะคะแล้วเขามีเมนูเยอะแยะนะมีกาแฟมะพร้าวมีเอสเปรสโซ่
อื้อฮือ โอ้อาหารเขาก็น่าทาน ค่ะ
นะคะมะม่วงโซดาทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกระดูกอ่อน
นี่เมื่อกี้กากหมูเห็นเปล่า
ชอบกินอ่ะ
โอ้โฮแล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูตุ๋นนะโรยนะข้างหน้านะเออ
เห็นเลย ว้าย เคี้ยวกรุบๆเนาะ เอาปิดรายการไปไหม
เนี่ย <laughs> ปลาจีนเดี๋ยวก่อน <laughs>
น้ำซุปพี่โอเขาบอกน้ำซุปนี่คือสูตรเฉพาะของทางร้านหอมเครื่องเทศเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
เนาะใส่ กากหมูใส่
โอ้โฮใส่เข้าไปแน่นๆน่ะ
คือกากหมูนะชิ้นใหญ่นะไม่ใช่หมูกรอบนะ
ใช่นึกว่าหมูกรอบไม่ใช่นะเป็นกากหมูกากหมูเน้นๆเป็นชิ้น
ไม่ใช่
อื้อฮือเช้าๆแบบนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้ทานหิวขึ้นมาเลยทีเดียว
พูดแล้ว หิว
<chuckles>
123 โฮมคาเฟ่นะคะที่ปราจีนบุรีนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะไปกินได้มีผัดไทยกุ้งด้วยนะ
ค่ะ อา
อร่อยไปลองลิ้มชิมรสกันได้นี่ค่ะแนะนำเลยมีกาแฟให้ทานกันด้วยนะคะ
อื้อฮื อ ค่ะ